5สิ่งที่ต้องรู้ในเพลง Smell Like Teen Spirit ของ n e r v a n a ครับทุกคนท่อนอินโทร One E N T O E N R G E N R A N ตีเร็วๆท่อนเล่นกับแบน One ร้อง 1 and t and t and f and ตีเร็วเร็วท่อนโซโล่ one and two and, and, and o n and two ตีเร็วเร็วท่อนจบ o ไปตีพร้อมคูเชียร์กันเลยครับ